แนะนำกรอบแว่นแบรนด์ใหม่ตัวนี้ชื่อว่า Spectrum หลังจากที่เราได้ทำการ research ถึงผู้ผลิตที่สามารถสร้างกรอบแว่นด้วยวัสดุไทเทเนียมที่มีน้ำหนักเบา มีทรงที่สวย มี balance ที่ดี และมีการเข้ากรอบแว่นเป็นบานพับที่ไม่ใช้น็อตนะครับ แบรนด์ Spectrum เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็น House Brand ของเราเราเลือกมาแล้วนะครับ เหมาะกับการทำเลนส์ Progressive นั่นเอง เมื่อกรอบแว่นราคาไม่แพง เราจะสามารถเลือกเลนส์ Progressive นะครับที่มีคุณภาพมีมุมมองที่กว้าง และมีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานได้นั่นเอง ใครที่สนใจนะครับสามารถแวะมาดูกันได้ที่ร้าน Retina ทั้ง 5 สาขานะครับ Spectrum เนี่ยมีให้เลือกหลายสีหลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวจะทดลองใส่ให้ดูนะครับ มีทั้งสีที่เป็นสีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีชมพู สีแดง สีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีหลายสีมากๆนะครับ ไฮไลท์ของ Spectrum นะครับก็คือวัสดุที่เป็นไทเทเนียมคุณภาพสูงนั่นเอง ตัวนี้นะครับก็จะมีให้เลือกทั้งแบบที่เป็น 2 คาน ทรงของ Spectrum นะครับ โดยส่วนใหญ่จะเลือกมาให้เป็นทรงแบบ Business Look นะครับ ใส่ได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงนะครับ และที่สำคัญนะครับ Spectrum เนี่ยสามารถที่จะ match look ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลุคที่เราไปเที่ยวใส่แว่นแบบทั่วไป ลุคที่เป็นทางการใส่ไปทำในกิจกรรมใด ๆ ก็ตามนะครับ Spectrum เนี่ยก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความเป็นดีไซน์ที่ทันสมัยนะครับ และใส่ง่ายไม่ว่าคุณจะมี character แบบไหนนะครับ ก็มีรูปทรงที่สามารถใส่ได้กับทุกเพศแล้วก็ทุกวัยครับ ตัวนี้แนะนำเลยครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถแวะมาทดลองกันได้ที่ร้าน และที่สำคัญครับ เรามีโปรโมชั่นที่จับคู่กับเลนส์ Progressive นะครับ ในราคาไม่เกิน 10,000 บาท
ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาวัดสายตาอย่างละเอียดพร้อมทดลองเลนส์โปรเกรสซีฟทุกรุ่น ขอเชิญได้ที่ร้านแว่นตาเรติน่าทั้ง 5 สาขา สาขาวงเวียนพระราม 5 สาขาสนามบินน้ำ สาขาเกษตรนวมินทร์ สาขาพระราม 2 และสาขารังสิตปทุมธานี